สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ บอกถึงบรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะคะ การพบปะสังสรรค์ งานรื่นเริงนะคะ การเข้าสังคมต่างๆ การมีความสุขกับครอบครัวนะคะ หรือเพื่อนฝูงคนรู้ใจต่างๆ เรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับการอำนวยความสุขสบายนะคะ การมีความมั่นคงมากขึ้น กิจการการงานนะคะ มาจากความสามารถที่คุณทำ ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย ได้รับทั้งผลประโยชน์นะคะ เงินทอง หรือว่าค่าคอมมิชชั่น เงินเสริมนะคะ อาชีพเสริมต่างๆ รวมทั้งงานประจำที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการพยายาม เอ่อรักษานะคะ เรื่องของหน้าที่การงานเอาไว้ หรือว่าสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ให้ดีนะคะ ก็มีโอกาสได้โชว์ฝีมือนะคะ หรือว่าได้ขยับขยายกิจการได้ ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ ก็เหมาะกับการอัปเดตข่าวสาร การเรียนรู้เพิ่มเติม การเอ่อหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ฝึกเสริมทักษะ เพื่อความก้าวหน้าที่คุณหวังไว้ในอนาคตนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวกับเอ่อการประสบความสำเร็จนะคะ จากเงินก้อนเงินกำไร งานประจำ อาชีพเสริมต่างๆ ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ รวมทั้งเรื่องของมรดกนะคะ บางรายเกี่ยวกับโชคลาภจากครอบครัว ให้โชคนะคะ ญาติพี่น้องให้โชคเป็นต้น ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้แข็งแรงกำยำนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยเต็มที่ บางรายต้องระวังการเจ็บป่วยกระทันหัน เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของความประมาทจากคุณเองหรือผู้อื่นนะคะ มีสติในการทำงานในการใช้ชีวิต พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับความจริงจังจริงใจที่คุณมีนะคะ ก็มีโอกาสได้เปิดใจนะคะ เอาชนะคู่แข่ง เอาชนะใจคนที่คุณหมายปองได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ เอ่อ มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือประกาศข่าวดีร่วมกัน การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ การพบปะเพื่อนฝูง หรือว่าญาติพี่น้อง บางรายเกี่ยวกับการต่อเติมตกแต่งบ้านและที่ดินนะคะ การ เอ่อ ลงทุนกิจการการงานร่วมกันก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ